สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาชมนะ รถไถนะครับคูโบต้า เอล สามหกศูนย์แปดนะรุ่นนี้ ไม่มีท่อพักครับรุ่นนี้คันบนนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มืออาจจะใหม่ๆนะฮะ โอ้ทางป่าก่อนทางป่าก่อนก็ไถ โอ้ยโย โอ้ เอาจนสะอาดวิ่งครับไม่งั้นไม่ไถ ไม่มีท่อพักนะครับรุ่นนี้ แต่เจ้าของเก่านี่เขา เขาอยากได้ท่อเดิมๆนะ เมื่อก่อน แต่นี้ได้ไปรุ่นขับแล้ว ท่อดังก็ไม่เป็นไรครับชอบอยู่ โอ้ยโยโยโย โย ไม่อ่ะ โอ้ แล้วท่ออย่างเงี้ยมันเหมือนรถตึงๆนะครับ บักขี้เมาไม่ค่อยได้แน่นอนเลย จมมิดฮะจมมิด เมื่อวานก็ เมื่อวานก็ชมห้าศูนย์หนึ่งแปดไป เดี๋ยวคลิปนี้พามาชมสามหกนะครับ อันนี้ก็รุกดบเหมือนกันนะครับ ไถยังไงก็ไม่ถึงข้างหรอกครับก็ ยามรุก อันตราย โอ้ท่อนี่ลั่นมากครับ ฝนก็จะตกแล้วนะตกแล้วนะ โอ้ใส่มิด มิดผาละ มิดเลยนะมิดเลยนะพี่น้อง ดูจะท่อเสียงท่อนะ โอ้มิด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  ผ่านห้านะครับ จากผ่านหกแปลงเป็นผ่านห้าครับ โอ้ผ่านห้าขนาดนี้แล้วครับถ้าผ่านหกนี่ โอ้ฝนรินรินมาแล้วครับ ฝีมือเองครับเลยดู ขนาดเพิ่งขับนะครับ โอ้ยฝนตกแล้วครับ ท่อนี่ถ้าคนรู้จักเหยียบนี่ท่อลั่นแน่นอนนะ ดูจะติดไหมครับมือใหม่ เจ้าของแกเสียนะครับ แกเพิ่งซื้อได้รถไถมาปีหนึ่งเองครับ เออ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  <laughs> ดู โอ้ รู้สึกว่าข้างหน้ามันจะเข้าเยอะนะ ถอยใหม่ๆก็อย่างนี้แหละครับนี่ ไม่ได้ถอยเอาไว้ถอยเก็บทีหลังนะครับ เก็บไปเลยครับ ถอยหมุนถอยหมุนเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ แรกๆผมก็อย่างนี้แหละ แต่หญ้านี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไถเข้าอยู่ โอ้แต่ท่อเนี่ยสุดยอดอะเสียงนี่ แต่ใส่ท่ออย่างเงี้ยมันรถตึงนะ เนี่ยขนาดพันห้านะครับถ้าฟ้าลงเนี่ยจะขนาดไหนนะตึง โอ้แรง ไปได้อยู่ไปได้อยู่ เกือบเสร็จแล้วครับไม่รู้กี่รอบนะ ระวังนะครับเอามีดอะไรใส่ ตรงคลัตช์นี่ถ้าเหยียบถ้าไปขัดคลัตช์นี่จบเลยนะ เหยียบคลัตช์ไม่ได้นี่ ไปอย่างเดียวครับรถ จะหยุดก็หยุดไม่ได้นะ เสียรถรถไถนี่ครับแค่เหยียบคลัตช์มันก็หยุดแล้วครับไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้ นอน โอ้ยเข้าดีเข้าดี โอ้เจอรากไม้ ฝนเริ่มตกแล้วฮะ ถ้าเป็นมือใหม่นี่ใช้ตอน เป็นเปียกๆเนี่ยอันตรายนะครับ ถ้าขับขับเรื่อยๆนี่ก็จะยกผาเร็วนะครับ ยกแล้วรถมันจะวิ่งไปต่อครับถ้าหยุดแล้วแบบติดเลยครับถ้าเจอดินเปียกๆ ต้องเหยียบส่งอย่างเดียวนะครับ ไม่งั้นรถติด ตึงมากครับเสียงเนี้ย ดูครับ แต่ท่ออย่างเงี้ยมันรถตึงนะ มันอาจจะไม่ตึงเท่าไหร่นะแต่เสียงมันตึงครับ เนี่ยเวลาถ่ายเราต้องดูนะครับว่าตรงไหนถึงก่อนครับมันจะมีตรงกลางนะครับ เวลาตั้งผา ถ้าข้างหน้าถึงก่อนแปลว่าข้างหน้าเข้าลึกเกินนะข้างหลังไม่ค่อยเข้า แต่ถ้า ตั้งข้างหน้าก็ข้างหลังเข้าเกินก็ มันจะมีแนวตรงกลางครับ มันจะเข้าก่อน สุดก่อนนะ โอ้ฝนตกแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ